The Face นะครับเฟสนะครับอะไร
เล็กเดอะแฟลตนะโอเคกราบสวัสดีทุกท่านด้วยก็อยู่กับผมเล็กคุงป่าโมใจเปรมนะโอเคครับวันนี้ก็เข้าสู่การแข่งขัน Buddyfight นะฮะ
มาจากไหนครับ
โอเคครับ เราก็ใครเริ่มก่อนนะป่ามอสป่ามอสใช้ดันเจียนเวิลด์ผมใช้ดราก้อนเวิลด์นะโอเคบลาบลาบลาโอเคเกตเกตเกตนะโอเคสำหรับการแข่งขันนี้ใครเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะ
อ่า เอ่อ ผมรู้ก่อนนะครับ
อ่า เอาเลยอะ
ชาร์จ
charge and draw เอ้ย charge on นะป่ามอสแล้วค่อยรอ
เอาครับเดี๋ยวผมขอ แล้วเมื่อกี้ผมเข้ารอไปแล้วผมก็
เออคุณยังไม่ได้ชาร์จแต่ว่า
เท่าอีก เอาชาร์จครับอืม
คนแรกชาร์จต้อง
ผมรอไปแล้วครับ
charge and draw นะ
แล้วก็ผมก็ขออัญเชิญ
จ่ายสอง gauge นะ
ตัวไอ้เขาเรียกว่า หอกวิเศษนะครับ
โอเคเอาออก
ผูกเล่าไว้
ไม่ใช่นั่นเชือกวิเศษนะ
อืม
บัดดี้ไฟก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านชั้นนำนะ
นี่เลยครับ
ไม่ใช่นะ
โจมตีเลยครับสองเกตครับ
สอง gauge เอ้ยสองสองคี
เอ้ยไม่ใช่ครับสองสองคิติเคิลนะครับ
ผมลบเหลือแปด life นะฮะ life เลย
อ๋อโจมตีครับอีกสามครับไปเหลือห้าครับ
ผมเหลือห้า life นะฮะ
ครับ
โอเค draw charge and draw ผมทำการ call buddy จ่ายสอง gauge
อ๋อ
แล้วทำไมต้องเรียกเป็นดราก้อนเวิลด์ด้วยครับ
โอ้โหตัวนี้ไปเลย call buddy
ทำไมต้องคอวัดดี้อยู่ตรงนั้นด้วยครับ
ทำลายความสามารถเมื่อ call buddy ทำลายตัวที่มีไซส์ไม่เกินสองของผมนะ
ผมไม่
ก็ทำลายครับ
ผม
แล้วก็บวก life บวก life อีกหนึ่งผมกลายเป็นหกนะ
ไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่า
ครับผม
ไซส์ไม่เกินสองนี่มันคืออะไรครับ
โอ้ครับ
แล้วผมสวมใส่ดาบมังกรดรากูเฟียเลตนะ
คุณมาแทงผมคุณก็ตายสิครับ
ดาโกเหรอ
ผมต้องแทงให้ตาย
ผมถืออะไรอยู่คุณดูก่อน
ผมก็ไม่รู้อะ
ผมว่าน่าจะแทงใส่ทะลุ
ดูคุณดูก่อนผมถืออะไรอยู่ผมถืออะไรอยู่
เรื่องของคุณนะ
ไป
ผมถืออะไรอยู่
โอ้โหใบยี่สิบอะ เฮ้ยผม
ใบยี่สิบ
บัดดี้ตีก่อนเลยฮะ สองคีฮะปามอสสองคีฮะ
ใบยี่สิบ
อะไรอีกนะ อะไรอีกอะ
ยกเลิกการโจมตีนะครับเมื่อเราไม่มีมอเตอร์อยู่ในช่องกลางนะช่องตรงกลาง
โอเคฮะ โอเคงั้นผมก็ตีสองคี
สองคีใช่ไหมครับ
ครับ
ปาพีจีใส่หน้ามันอีกก็
นี่โหตีตีแล้วไปผลเลยตีสองคีฮะท่าน ยังจะมีอีกเลยฮะ
ปาพีจี หมดมือ
ไม่นานแล้วคุณนะ
หมดครับ
ผมเหลือหกอะ
ผมก็เหลือสิบนะครับ
โอเคฮะ
ชาร์จแอนรอมาอีกแล้วนะครับ จ่ายไปสามเกตนะครับผมมีสองเกตเล่นไม่ได้ครับโจมตีครับอีกสองคีครับ
มันก็รับตัวนี้แล้วก็ความสามารถเมื่อทำลาย monster ช่องกลางลบไปสองนะผมเหลือสี่
ครับผม
draw charge and draw ทำการขอ ป่ามอสอยากตายตัวนี้ไหมฮะ ผมรู้ว่าคุณไม่มีการยกเลิกแล้ว
หมดแล้วครับ
ไปเกิดหมดแล้ว ป่ามอสเหลือเท่าไหร่สิบใช่ไหม
ครับสิบเต็มครับ
ตีเหลือสองใช่ไหมเอ้ยเหลือแปดนะ
ครับ
เหลือห้า
ครับ
เหลือสาม
ครับ
เหลือหนึ่ง
ครับ
โอเคอะ
ก็เกือบเกือบไปแล้วครับรอครับ นี่เลยครับ
โอ้โหตัวนั้นเลย
เฮ้ย ชาร์จแอนด์รอครับ
ก็รอไปสิครับ
นี่เลยครับ
โอ้โหมาอีกแล้วเลย ตีมาเลยผมไม่กลัว
โจมตีเลยครับ
ตัวนั้นเท่าไหร่
ห้าพันครับ
ตายแล้วก็ผมลบผมเหลือสองนะ
โจมตีครับสามครับ
สามนะ
ครับ
ดราก้อนชิว
เหลือ
ผมบวกผมกลายเป็นสาม
โจมตีครับสาม
ผมตายแล้วนะดูดู
สามครับ
โอเคครับการ โอเคครับการแข่งขันครั้งนี้นะป่ามอใจเลนเจียนเวิร์เป็นฝ่ายชนะไปนะ โอเคครับ อะไร อะไรป่ามอส โอ้ ฟันทิ้งนะ โอเคครับสำหรับการแข่งขันครั้งนี้นะไป
ต้องขอบคุณร้านสุภาพบุรุษด้วยนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ